สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายค่ะ มื้อนี้จะมาอธิบายวิธีเก็บสามเขา สามเขาธรรมดา ให้ได้ฟังได้ชมเด้อค่ะ สามเขาธรรมดาก็จะมีอยู่เทิงเบิดสามไม้เด้อจ้ะ อันนี้ให้เป็นไม้ที่หนึ่ง อันนั้นให้เป็นไม้ที่สอง นั่นให้เป็นไม้ที่สามเด้อจ้ะ อันแรกก็ให้เอาด้ายนี่ค้างบนไม้ที่หนึ่ง ต่อมาก็ให้เอาค้างบนไม้ที่สอง ต่อมาก็เอาค้างบนไม้ที่สามเด้อค่ะ ก็ให้เก็บสลับกันไปแบบนี้เด้อจ้ะ พอเอาค้างบนไม้ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามเสร็จแล้ว ก็ให้มาเริ่มต้นตุไม้ที่หนึ่งนี่ใหม่จ้ะ ก็ให้เก็บเรียงไป ไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม ไม้ที่หนึ่ง ไม้ที่สอง ไม้ที่สาม ก็ให้เก็บแบบนี้เด้อจ้ะ ก็ให้เฮ็ดวนไปเรื่อยๆ จนเต็มหน้าฟืมเด้อจ้า